Wabi Sabi ความงดงามในความไม่สมบูรณ์แบบ Nobuo Suzuki เขียน EP.6 วะบิ ซะบิกับการสร้างสรรค์ จงเรียนรู้ที่จะบ่มเพาะอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เราทุกคนต่างก็ทำผิดพลาด ทั้งในชีวิตส่วนตัวและในการรังสรรค์งานศิลปะของเรา คาซึชิกะ โฮกุไซ ระหว่างความคิดสร้างสรรค์และความไม่สมบูรณ์แบบนั้น มีความเชื่อมโยงกันอยู่อย่างใกล้ชิด ซึ่งนั่นคือหนึ่งในคุณลักษณะของปรัชญาวะบิ ซะบิ มักมีผู้กล่าวเสมอว่า ศิลปินพยายามชดเชยข้อบกพร่องในชีวิตของตนผ่านงานศิลปะ ดังนั้นในบางแง่มุม การกระทำที่สร้างสรรค์จึงเป็นการท้าทายต่อความตายและความเสื่อมสลายไป ถือเป็นการฟื้นคืนชีพแบบหนึ่ง ฟรานซ์ คาฟคา นักเขียนนวนิยายและเรื่องสั้นชาวตะวันตกชื่อดังแห่งศตวรรษที่ 20 อาจเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ เขามีชีวิตที่ไม่น่าพอใจเอาเสียเลย เช่น มีปัญหากับพ่อ และเกลียดอาชีพตัวเองในฐานะทนายความบริษัทประกันภัย แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็เอาสถานการณ์ต่างๆที่พบในห้องพิจารณาคดีมาเขียนเป็นหนังสือ เช่น The Trial The Cluster และ The Metamorphosis ต่อมาภายหลัง เรื่องที่กลายเป็นนวนิยายยอดฮิตในหมู่คนหนุ่มสาว คือเรื่องของเจ้าของร้านหนังสือที่ได้กลายร่างเป็นแมลงสาบตัวใหญ่ยักษ์ อย่างไรก็ตาม แทนที่จะรับมือกับสถานะใหม่ของตัวเอง ฟรานซ์ คาฟคา กลับมุ่งทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อกลับไปทำงานที่สำนักงาน เพื่อให้มีเงินเดือนมาเลี้ยงดูครอบครัว คาฟฟา นักเขียนชาวปรากที่พูดภาษาเยอรมันผู้นี้ รู้สึกเบื่อหน่ายรันทดมากกับงานที่ทำ แต่เขาก็ได้ค้นพบวิธีที่ชาญฉลาดในการเติมเต็มความว่างเปล่าของสิ่งที่เขามองว่าเป็นชีวิตที่ไร้ความหมาย โดยในแต่ละวัน หลังเลิกงานกลับถึงบ้าน เขาจะงีบสัก 3-4 ชั่วโมง แล้วลุกมาเขียนหนังสือทั้งคืนจนถึงเช้า ขอบคุณวิธีนี้ที่ทำให้เขาได้รู้สึกเติมเต็มขึ้นมาได้ แม้ว่าชีวิตจะเป็นเหมือนวงกลมเอนโซ ที่เส้นรอบวงไม่มีวันมาจรดกัน และเมื่อประตูแห่งความตายเปิดรับ นักเขียนผู้นี้ได้มอบหมายให้เพื่อนคือ แม็กซ์ บลอต ทำลายต้นฉบับทั้งหมดของเขาทิ้ง ต้องขอบคุณเพื่อนผู้เจตนาดีที่ทรยศต่อความปรารถนาของฟรานซ์ คาฟคา ที่จัดการกับความจริงที่ไม่น่ารื่นรมในชีวิตของตัวเอง จึงทำให้ผู้อ่านหลายล้านคนได้มีโอกาสรับรู้ถึงผลงานที่ยอดเยี่ยมของนักเขียนผู้นี้ อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องน่าสนใจที่ได้เห็นชีวิตส่วนตัวของฟรานซ์ คาฟคา ดังที่เขาได้เขียนไว้ในบันทึกประจำวันที่เขียนขึ้นในช่วงปี 1910 ถึง 1923 เล่าถึงประสบการณ์แห่งความสันโดษว่าการอยู่ตามลำพังเป็นพลังที่ท่วมท้นอย่างไม่เคยลดน้อยลงเลย สิ่งที่อยู่ภายในใจข้าพเจ้าสลายลงเป็นช่วงเวลาผิวเผินเท่านั้น และพร้อมจะปลดปล่อยให้สิ่งที่อยู่ในส่วนลึกได้พรั่งพรูออกมา ยามที่ข้าพเจ้ายินดีจะอยู่เพียงลำพังคนเดียวนั้น สิ่งต่างๆภายในใจก็เริ่มเป็นระเบียบเข้าที่เข้าทางขึ้น และข้าพเจ้าก็ไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกเลย ประสบการณ์ที่ตัวตนได้สลายหายไปนี้ คล้ายกับการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง หรือแม้แต่อไทวตะ ซึ่งเป็นปรัชญาดั้งเดิมของอินเดียที่มีแนวคิดว่า ตัวตนของบุคคลจะหลอมรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล จนกระทั่งทุกสิ่งสูญสลายไป จงลืมทุกสิ่ง เปิดหน้าต่าง จัดห้องให้โล่ง ปล่อยให้ลมพัดผ่าน สิ่งที่เจ้าเห็นจะมีแต่ความว่างเปล่า เมื่อเจ้ามองหาทุกซอกทุกมุมแล้วไม่พบตัวเอง ก้าวข้ามธรณีประตูวิเศษ ศิลปะและการเดินทาง ไม่ว่าภายนอกหรือภายใน ต่างก็เป็นวิธีสลายอัตตาดังที่ปรากฏอยู่ในต้นตอของผลงานเขียนที่โดดเด่นที่สุดของโจเซฟ แคมเบล คือเรื่อง The Hero with a Thousand Faces ในปี 1949 นักเขียนนวนิยายชาวอเมริกันผู้นี้ได้ตีพิมพ์แนวคิดใหม่เอี่ยมของเขาว่า การเขียนเรื่องการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่นั้นมีรูปแบบของเค้าโครงเรื่องที่เหมือนกันอยู่ แม้ในวัฒนธรรมที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน รูปแบบนี้ปรากฏในผลงานนวนิยายตั้งแต่เรื่อง The Odyssey จนถึงเรื่อง Star Wars แม้จะมีนักเขียนคนอื่นเสริมว่า เค้าโครงเรื่องแบบนี้มีอยู่แล้วในชีวประวัติของบุคคลต่างๆ เช่น โมเสส พระพุทธเจ้า และพระเยซูคริสต์ แคมเบลกล่าวว่า เหล่าวีรบุรุษได้ออกผจญภัยจากโลกในยุคธรรมดาธรรมดามาสู่ดินแดนมหัศจรรย์เหนือธรรมชาติ เผชิญหน้ากับกองกำลังอันเหลือเชื่อ และต้องพิชิตชัยชนะที่เด็ดขาดให้จงได้ จากนั้นวีรบุรุษก็เดินทางกลับจากการผจญภัยอันน่าพิศวง พร้อมด้วยพลังคุณธรรมที่จะมอบให้แก่เพื่อนมนุษย์ ในหนังสือเล่มนี้กล่าวถึงเค้าโครงเรื่องการผจญภัยของวีรบุรุษ ซึ่งมักมี 17 ขั้นตอนที่เหมือนกัน น่าสนใจที่จะตั้งข้อสังเกตว่า ขั้นตอนแรกๆ ที่ส่งผลกระทบต่อวีรบุรุษเป็นแบบเดียวกับที่ขั้นตอนเหล่านั้นส่งผลกระทบต่อศิลปินทั้งหลายในตอนเริ่มต้นอย่างไร 1. เสียงเรียกของการผจญภัย ทันทีที่ได้ข่าวว่า วีรบุรุษจะรู้สึกเหมือนถูกผลักดันให้ละทิ้งโลกที่เคยรู้จัก และสภาวะปกติไปสู่การผจญภัยที่กำลังเรียกร้องให้ต้องไป ส่วนศิลปินก็จะรู้สึกถึงบางสิ่งใหม่ๆที่ปะทุอยู่ภายใน พลังสร้างสรรค์เรียกร้องให้พวกเขาออกผจญภัยในงานศิลปะ 2. การปฏิเสธเสียงเรียกร้อง วีรบุรุษชะงักที่จะก้าวออกจากเขตแดนที่คุ้นเคย บางทีอาจเพราะคนที่พวกเขารัก หรืออาจเพราะการผจญภัยครั้งใหม่ทำให้รู้สึกกลัว ส่วนศิลปินเอง ในช่วงแรกๆก็อาจปฏิเสธที่จะเชื่อว่าตัวเองสามารถเริ่มงานนั้นได้ พวกเขาต้องต่อสู้กับความกลัวและความเชื่อของตัวเองก่อนที่จะเริ่มงาน 3. ที่ปรึกษาหรือความช่วยเหลือเหนือธรรมชาติ ใครบางคนที่พวกเขารู้จัก ซึ่งมีความรู้มากกว่าที่พวกเขารู้ หรือแม้แต่บรรดาตัวช่วยทางเวทมนต์ คะยั้นคะยอให้วีรบุรุษเริ่มออกผจญภัย และบอกเส้นทางแรกที่มุ่งไป ส่วนศิลปินอาจได้รับการสนับสนุนจากผู้สอนหรือแรงบันดาลใจจากเบื้องบน พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเริ่มต้นการผจญภัยที่สร้างสรรค์ ขั้นตอนที่ 4 ของการเดินทางของวีรบุรุษเปรียบเสมือน การก้าวข้ามธรณีประตู ไม่ว่าวีรบุรุษหรือศิลปินต่างก็ทุ่มเทตัวเองเข้าสู่การผจญภัยเรียบร้อยแล้ว ทิ้งโลกที่รู้จักไว้เบื้องหลัง และก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่พวกเขาไม่รู้กฎเกณฑ์ หรือผลที่จะตามมา และแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ 5 ซึ่งเป็นช่วงเวลาสุดระทึกใจคือ การเข้าสู่ท้องของวาฬ ซึ่งมีทั้งการสิ้นสุดลงและการเกิดใหม่ แคมเบลกล่าวว่า ความคิดที่ว่าการก้าวข้ามธรณีประตูแห่งเวทมนต์เป็นการผ่านเข้าไปในห้วงแห่งการเกิดใหม่นั้น แสดงด้วยภาพสัญลักษณ์ที่โลกรู้จักกันดีคือ ท้องของวาฬ วีรบุรุษ ถูกกลืนเข้าไปในสิ่งที่ไม่รู้จัก และดูเหมือนว่าจะตายเสียแล้ว แทนที่จะออกไปนอกอาณาเขตของโลกที่เกินจะมองเห็นได้ วีรบุรุษกลับย้อนเข้าสู่ข้างในเพื่อจะเกิดใหม่อีกครั้ง ภายในท้องพระโรงที่ตกแต่งไว้ ท้องของวาฬและดินแดนสวรรค์เบื้องบนเหนือขึ้นไป และเบื้องต่ำลงในอาณาเขตของโลกใบนี้ล้วนเป็นสิ่งเดียวกันและเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ ประตูของวิหารจึงขนาบข้าง และป้องกันไว้ด้วยกากอยขนาดมหึมาที่เป็นรูปสัตว์ประหลาดในตำนาน เช่น มังกร สิงโต นักฆ่าปีศาจที่กำลังเงื้อดาบ คนแคระขี้โมโห วัวมีปีก ขณะที่ผู้ศรัทธาก้าวย่างสู่วิหารก็คือเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง เมื่อได้เข้าไปอยู่ในวิหารแล้ว อาจกล่าวได้ว่าคนคนนั้นได้ตายไปจากภพนั้นแล้ว และกลับคืนสู่ครรภ์ของโลก สะดือของโลก หรือสวรรค์บนดิน บันทึกประจำวันแบบวะบิ ซะบิ เราไม่จำเป็นต้องเขียนนวนิยายที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับเรื่อง The Hero with a Thousand Faces เพื่อที่จะปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ และก้าวข้ามธรณีประตูนั้น เราสามารถเข้าไปในท้องของวาฬได้ด้วยการปล่อยพลังสร้างสรรค์ของเราออกมาได้ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด ในแต่ละวันให้เขียนรายงานประสบการณ์วะบิ ซะบิที่ได้พบ ถ้าปกติคุณเขียนบันทึกประจำวันอยู่แล้ว ก็ทำต่อไป เพียงแค่เพิ่มส่วนเล็กๆลงในตอนท้ายของแต่ละวัน แล้วพิจารณาวันนั้นผ่านมุมมอง3มิติของวะบิ ซะบิ ที่เราได้เห็นไปแล้วในตอนต้นของหนังสือเล่มนี้ มิติด้านปรัชญา อะไรคือสิ่งที่มีความเป็นวะบิ ซะบิน้อยที่สุด มิติด้านศิลปะ มีสิ่งของ อาคาร ดนตรี หรือรายละเอียดใดๆ ที่คุณเจอในวันนั้น ที่เป็นวะบิ ซะบิบ้าง สิ่งเหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไร มิติด้านการปฏิบัติ คุณใช้ชีวิตตามหลักการของวะบิ ซะบิหรือไม่ คุณได้แบ่งเวลาให้ว่างโดยไม่ทำอะไรเลยบ้างหรือเปล่า หรือปล่อยให้ตัวเองถูกเร่งรีบครอบงำ คุณมีปฏิกิริยาตอบสนองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางอารมณ์ที่เป็นพิเศษต่อเหตุการณ์ใดบ้างไหม เพื่อประมวลภาพรวม ให้คุณเขียนบทกวีไฮกุ ปิดท้ายบันทึกประจำวันของคุณในวันนั้น แบบฝึกหัด วิธีเขียนไฮกุ 1. ต้องเรียบง่าย ด้วยข้อความ3บรรทัดง่ายๆ ราวตวัดภูกันสั้นๆ 2. ใช้คำกริยาแต่น้อย บางทีก็แทบไม่ใช้เลย 3. บทกวีไฮกุควรทำให้รู้สึกจับใจทันที เหมือนภาพถ่าย 4. ควรพูดถึงธรรมชาติหรือบรรยากาศชนบท 5. อาจอ้างอิงช่วงเวลาของปีไว้ด้วย 6. ต้องสะท้อนถึงความรู้สึกของผู้แต่งไว้ในเนื้อความด้วย ทีนี้ขอให้คุณหลับตาลงสักครู่ นึกภาพสิ่งดีๆที่อาจเกิดขึ้นกับคุณ หรือภาพดีๆที่คุณพบในวันนี้ แล้วลืมตาขึ้น แล้วเขียนภาพที่คุณนึกหรือได้เห็นโดยไม่ต้องวิเคราะห์ หรือตีความใดๆในหัว แค่เขียนมันลงไป ตัวอย่างไฮกุจากบันทึกประจำวันของผม ความหม่นเศร้าในฤดูใบไม้ผลิ ฉันเดินไปสวนโยโยงิได้กลิ่นราเมง นักธุรกิจเดินอย่างรวดเร็ว พระภิกษุรูปหนึ่งอยู่ตรงมุมถนน แมวไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ แล้วกลับบ้าน น้ำเสียงครางเพอเพอ เกล็ดหิมะกองสุมบนระเบียง เสียงบรรเลงเพลงของบาร์ก มีคนกดกริ่ง ดวงตาจากจักรวาลอื่น กลีบดอกซากุระ ลมพัดปลิวว่อน ความเงียบ อากาศมีเสียงเปียโน ความเงียบ กลิ่นหอมของกาแฟ ขณะอ่านนิยาย จบเรื่อง แดดสาดแสงอุ่นที่ระเบียง แมวทามะงีบหลับ พลันมีเมฆมาบดบังดวงอาทิตย์ 3. วะบิ ซะบิ ในวิถีแห่งการดำเนินชีวิต คำรำพึง ต้นเมเปิลแต่งแต้มฤดูใบไม้ร่วงด้วยเฉดสีเหลือง กวางแหงนหน้ามองขึ้นไป ร่างภาพความปรารถนาของมันบนท้องฟ้า เมฆในยามพลบค่ำเฝ้ามองดูเรา แรเงาลงในทุ่งหญ้า ครั้นเมื่อลมพัดพา ภาพนั้นก็เลือนหายไป ในขณะที่ฉันเขียน ความไม่สมบูรณ์แบบคือหนทางสู่ความเป็นเลิศ เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน พบกันได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ